เป็นคุณผู้หญิงนี่เขาต้องมีกระเป๋ากี่ใบอะพี่
โอ้ยนั่นน่ะสิ
โอ้โหแล้วรู้เลยพี่ก็
ใบเดียวไม่เคยพอ
ไม่พออย่างเยอะเลยนี่ใบที่สี่แล้วเนี่ย
โอ้ยพี่โดม อย่าบอกนะว่าจัดไปให้แฟนอีกแล้วเนี่ย
มีความรัก นิดหนึ่งพี่ดูดิสวยไหมฮะ
<laughs> เฮ้ยมันสวยอะเนี่ย
นี่ให้ดูด้านแบบด้านข้างเป็นกระเป๋าหนังอะ
อืม สีเบจเบจเลยนะ
หนังแท้ โอ้พี่เป็นกระเป๋าถือเท่ๆอะพี่
โอ้สวยเลยอ่ะ
สวยให้ดูแบบด้านรอบของเขาก่อน
อืม
นี่อันนี้คือถือแบบนี้ไอ้ตัวนี้เขาน่าจะห้อยแบบห้อยตรงนี้นะพี่นะ
โอ้
ผมก็ยังไม่กล้าแกะเขาบอกว่าอย่าแกะโอ้โห
<laughs> โอ้ยเจ้าของก็หวง
ห่วงมากห่วงมากครับก็แอบไปจิกมาแล้วก็มาบอกว่าคุณผู้หญิงในช่องก็เยอะ
อืม
คุณผู้ชายที่แบบจะไปจีบสาวๆก็ให้รู้ว่าผู้หญิงก็ชอบกระเป๋านะนี่มาดูตัวข้างหน้าเขาก่อน
อืม
นี่ข้างหน้าช่องใส่เขาตัวนี้เป็นตัวล็อกพี่อย่างนี้ปุ๊บ นี่แบบนี้เลย
ว้าว
ว้าวอยู่ว้าวอยู่แล้วก็
<laughs> ว้าวทำไม <laughs>
ว้าวทำไมอันนี้ก็มีอีกอันพี่เหมือนกันเลยสองข้าง
อ๋อมีช่องหน้าหลัง
มีช่องหน้าหลังข้างในตรงนี้น่าจะเป็นทีเด็ด โอ้
โอ้
เฮ้ยผ้าซับดีอยู่พี่ใช้ได้อยู่นะ
อ๋อ
เอ้ยมีป้ายเขาด้วยเนี่ยป้ายเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
ไหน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 
ป้ายเขียนว่าอะไรพี่
เดวิด
Davidjones ปารีสเหรอ ไอ้ยักษ์ไม่ธรรมดานะผมแล้วก็มีช่องลับตรงนี้อีกช่องหนึ่ง
อ๋อ โอ้โหช่องเยอะอีกแล้ว
ช่องเยอะมากเลยนะเป็นกระเป๋าถือแฟชั่นกระเป๋าที่แบบใส่แล้วดูแบบว่าเป็น prop สำหรับคุณผู้หญิงเขาแหละข้างล่างก็มีประมาณนี้นะพี่นะฝากไว้แล้วกันก็ไปเอามารีวิวแล้วเขาบอกว่ากล้าจริงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าชอบเราจริงก็กล้ารีวิวกระเป๋าให้เราหน่อยแล้วดูผมนี่ยังเขินเลย
<laughs>
มันทำไงได้คนมีความรัก
โอ้ยรักไปแล้ว
ซะหน่อย รักไปแล้วครับพิกัดตะกร้าตรงนี้นะครับ
วาย ช่วยหน่อย
ฝากด้วยครับ
<laughs>